มาท่านผู้ชมวันนี้ผมจะพามาแต่งตัวตามคอมเมนต์ อี พี สามหรือเปล่า <laughs> ก็มีคนขอเข้ามากันมากมายนะท่านผู้ชมโอเคเดี๋ยวเราจะไปดูว่ามันมีตัวอะไรกันบ้างนะท่านผู้ชมนะถ้าใครอยากได้ตัวอะไรหรือเครื่องแต่งกายอะไรก็สามารถคอมเมนต์ไปได้แล้วไปเจอกันใน อี พี ต่อไปอะไรก็ว่ากันไป ไปเดี๋ยวเราจะไปดูกันเลยว่ามันมีเครื่องแต่งกายอะไรกันบ้างนะก่อนรับชมก็ฝากกดไลค์คลิปนี้ให้ถึงเก้าไลค์ได้ไหมครับผมปะเดี๋ยวเราไปดูกันเลย สมัครสมาชิกช่องเพื่อรับสติกเกอร์ข้างชื่อสุดเท่ที่ไม่เหมือนใครไปเลย เอิมสมัครเข้ามากันเยอะๆนะครับขอบคุณครับ ลิงก์อยู่ใต้คลิป มาท่านผู้ชมตัวแรกของเราเขาบอกว่าแต่งเป็นเป็ดน้อยสุดน่ารักได้ไหมคะเอาแบบผู้หญิงใช่ป่ะเอออย่างแรกของมาตุเรียวไตเตอร์มาแต่งกันเลยเป็ดน้อยสุดน่ารักโอเคอย่างแรกจะเป็นเสื้อนะครับผมเจ็ดศูนย์ศูนย์สองห้าห้าหกห้าเก้าสองเอ้ยเสื้อทำไมมันไม่สวยเลยพี่อันนี้ผมเดี๋ยวผมขอแต่งเป็นตัวผู้ชายก่อนแปดสองหกเก้าสองสามห้าสองเจ็ดสองหมายถึงโมเดลผู้ชายแต่ผมจะไปเปลี่ยนเป็นโมเดลผู้หญิงโอ้โหดูเป็ดน้อยต่อมาเป็นทรงผมเมื่อกี้กางเกงเออ หนึ่งสี่สองหกหกเก้าเก้าศูนย์ห้าสี่แปด อ่ะอันนี้เป็นผมผู้หญิงนะ อันนี้ผมเลือกทรงผมมาให้ไง เจ็ดหนึ่งห้าสี่หกสามศูนย์แปดศูนย์สองนี่แต่เราเปลี่ยนโมเดลตัวละครเป็นโมเดลผู้หญิงก็ได้นะผู้ชมมันจะได้ดูมันแบบเป็ดน้อยสุดน่ารักเอ๊ะแต่ยังไม่เสร็จใจเย็นๆยังไม่เสร็จน่ารักเลยตัวนี้อันนี้จะเป็นหมวกนะหกเก้าเก้าห้าเจ็ดเก้าห้าศูนย์เก้าเก้านี่ต่อมาจะเป็นห่วงยางนะท่านผู้ชมไม่รู้ใส่ได้หรือเปล่าเจ็ดหนึ่งเจ็ดสองหกห้าหกสามศูนย์สามไอ้ใส่ได้ห่วงยางก็จะเปลี่ยนหน้าตานะ search มาตรงที่ accessory ก็ได้นะผู้ชม พิมพ์ face ไป F A C E แล้วเราก็หาไปเลยว่าเราจะเอาหน้าอะไรในส่วนผมจะเอาหน้าแรกก็ได้ หรือเอาหน้านี้ดีวะหน้าแรกมันทำไมลอยๆวะนี่แบบนี้ก็ได้เออใช่ป่ะจะก็กลายเป็นเป็ดน้อยสุดน่ารัก <laughs> เป็ดน้อยเปลี่ยนท่าเดินท่ายืนเป็นผู้หญิงก็ได้เนี่ยพวกท่าเดินท่าวิ่งอะไรนี่เห็นไหมชื่อก็กลายเป็นเป็ดน้อยสุดน่ารัก เอ้ยเมืองนี้มีแต่สาวสวยๆทั้งนั้นเลยนี่หว่าอุ้ย โอ้ my god โอ้โหพ่อหนุ่มพ่อหนุ่มหน้าครึ่งซีกซีกหนึ่งดำซีกหนึ่งเป็นผิวคน เอ้ยสวัสดี cameraman ไททันโคตรหล่อเลย สนใจไปว่ายน้ำกับเป็ดน้อยหรือเปล่า โอ้ my god เป็ดน้อยว่ายน้ำ <laughs> แนวไหนอือสวัสดีคนสวยสวัสดี สวัสดีฉันจะไปปล้นเซฟฉันจะเป็นสาวน้อยหน้าใสที่ไปปล้นเซฟชาวบ้าน ไอ้เบคอนเราเจอกันอีกแล้วนะเบคอนทำไมรู้สึกว่าช่วงนี้เราเจอกันบ่อยนายไปมุดประตูบ้านชาวบ้านเขาทำไมเบคอน <laughs> แนวไหนวะ เอาแล้วจะแม่สาวน้อยคนนั้นเขาหายไปไหนเอ้ยสวัสดี เธอต้องการเงินใช่ไหม มาทรงนี้ทีไรใน Brookhaven เขาจะชอบมาขอเงินอ่ะฉันให้เลยฉันรู้ว่าแกมาขอเงิน เอาไปซะ เอาเงินของฉันไปซะหนึ่งกระสอบโอเคเธอรับเงินจากฉันไปแล้วโอเคผมเป็นคนดีแล้วท่านผู้ชม อ่ะเบคอนเราแถมเราให้นายไปด้วยอ่ะ ให้ตังนายไปด้วยเบคอนรับตังจากเราเดี๋ยวนี้เลยเบคอนเออเอาไป แจกเงินนะท่านผู้ชมแจกเงินชาวเมืองบลูเฮเวนที่กำลังประสบปัญหาด้านการเงินเอาเบคอนเราเจอกันอีกแล้วเหรอ เอ้าเมื่อกี้เบคอนคนละเบคอนเหรอแนวไหนวะเนี่ยให้แก <laughs> แกมาเล่นน้ำเหรอเบคอนนะ อากาศมันร้อนนะเดี๋ยวนายเป็นไข้นะน้ำมันเย็นๆแล้วนายขึ้นมาแล้วนายจะเป็นไข้นะรู้เปล่าอุ้ยไม่นี่หว่าเบคอนก็เป็น lifeguard นี่หว่าท่านผู้ชม lifeguard คือผู้ดูแลแบบเวลาคนจะจมน้ำเกิดอุบัติเหตุอะไรแบบประมาณนั้นเออนายเป็น lifeguard แล้วเบคอนอู้มาช่วยฉันทีฉันจมน้ำ <laughs> เบคอนแกดำลึกมากเบคอนฉันไม่ไหวแล้วฉันว่ายน้ำไม่เป็นโอเค อ่ะท่านผู้ชมเดี๋ยวเราจะมาดูแบบต่อไปกันเลยต่อมาเขาบอกสอนแต่งเป็นแบทแมนเลยครับโอเคอิมโมจิน่าสงสาร เออแบทแมนเหรออย่างแรกจะเป็นเสื้อนะครับผมสามศูนย์สี่เก้าสองแปดสี่เจ็ดสองสี่แบทแมนต่อมาจะเป็นกางเกงนะครับผมสามศูนย์สี่เก้าสองแปดห้าสองหกห้าแบทแมนต่อมาจะเป็นหน้ากากไม่แน่ใจว่าอันนี้ใส่ได้หรือเปล่าหนึ่งสี่สี่หนึ่งแปดเจ็ดห้าสี่เจ็ดสามศูนย์เอ้ยหน้ากากอันนี้ใส่ได้เฉย นี่แล้วเราก็จะเอาทรงผมออกอีได้เฉยต่อมาจะเป็นใบหน้านะท่านผู้ชม เดี๋ยวเราเลือกใบหน้าในนี้ก็ได้ท่านผู้ชมเอาใบหน้าที่แบบเข้มๆหน่อยใช่ปะ ใบหน้าเข้มๆอันนี้ได้ปะเฮ้ยเอาแบบนี้ก็ได้ท่านผู้ชมเออใช่ไหม จะใส่ใส่ตรงตาท่านผู้ชมใส่ตรงตาห้าห้าสี่แปดห้าสองสองศูนย์ศูนย์ศูนย์นี่เห็นไหมตาซูเปอร์ฮีโร่แบทแมนผ้าคลุมนะผู้ชมสี่ห้าสามหนึ่งสองสามหนึ่งแปดศูนย์สี่อีเป็นไงผ้าคลุมแบทแมนเฮ้ยฉันก็กลายเป็นแบทแมนแล้วฉันจะเป็นซูเปอร์ฮีโร่ที่ไปกอบกู้เมืองบลูเฮเวน <laughs> เอ้ยหนุมาน เอ้ยฉันเจอหนุมานแสดงว่าแกเป็นคนไทยใช่ไหมเนี่ยแต่ทำไมในแชทมีแต่ภาษาเวียดนาม หรือหนุมานเราไปไกลถึงเวียดนามแล้วท่านผู้ชมอันนี้ใครจะไปรู้ใช่ไหม สวัสดีหนุมานนี่เขาเป็นคนไทยหรือเปล่าเขาต้องเป็นคนไทยแน่เลยใช่ไหมแกเป็นคนไทยแกสารภาพมาซะดูดีสวัสดี เราชื่อแบทแมนนายล่ะนายชื่ออะไรอ่ะนายชื่ออะไรหนุมานนายเบรกรถเพื่อพิมพ์เลยใช่ไหมเนี่ยนายจอดรถเพื่อพิมพ์เราชื่อหนุมาน <laughs> กินข้าวยัง เดี๋ยวเราเอากล้วยให้แกกินอ่ะฉันให้แกเลยหนุมาน กล้วยฉันกินแล้วอ้าวนี่ไงเขากินกล้วย นายดูช่อง toner nine ไหม เราติดตามพี่เขาอยู่ <laughs> อ้าวอ๋อเขาบอก รู้จักไหม นายรู้จัก toner nine หรือเปล่า รู้จักเฮ้ยเขารู้จัก toner nine ด้วยท่านผู้ชม นายดูคลิปพี่เขาล่าสุดหรือยัง <laughs> ยังเลย ทำไมไม่ดูสนุกมากๆเลย toner nine ในคราบแบทแมนโอเคเดี๋ยวไปดูนายอายุเท่าไหร่เราเก้าขวบสิบเอ็ดขวบนายติดตาม toner nine หรือเปล่าน้องอยู่จังหวัดไหน อยู่กรุงเทพพี่ไปไหนละอ้าวพี่หายละ พี่หนุมานผมหายไปไหนแล้วท่านผู้ชมโอ้ my god มาเดี๋ยวเราจะมาดูตัวต่อมากันเลยแต่งเป็นคุโรมิหน่อยนะหนูติดตามแล้วขอมาหลายคลิปแล้วนะพี่ต้นสุดหล่อได้เลยครับน้องสุดน่ารักคุโรมินะอันนี้ผมไม่มั่นใจนะว่าผมจะทำเหมือนหรือเปล่านะผู้ชมเพราะว่า ตัวนี้ตัวละครนี้ตัวการ์ตูนนี้ผมไม่รู้จักจริงๆนะท่านผู้ชมอันนี้ผมคือพยายามสุดความสามารถผมแล้วโอเคเดี๋ยวเราจะมาดูกันเลยอย่างแรกจะเป็นเสื้อนะครับผม เก้า เก้า สอง ห้า ห้า สี่ เจ็ด ห้า หก เจ็ด เสื้อเออเปลี่ยนเป็นโมเดลตัวผู้หญิงก่อน มันจะได้แบบเหมือนจริงนี่โอเคแปลงร่างเป็นผู้หญิงก่อนเออเอาโมเดลไหนดีวะเออโมเดลนี้ก็ได้โมเดลไหนก็ได้ต่อมาจะเป็นกางเกงนะท่านผู้ชม ห้า เก้า แปด เจ็ด หก หนึ่ง ศูนย์ เจ็ด เจ็ด ต่อมาจะเป็นทรงผมนะท่านผู้ชม หนึ่ง สาม หนึ่ง ห้า ห้า หก สอง ศูนย์ ห้า หก ศูนย์ นี่เป็นไงต่อมาจะเป็นใบหน้านะท่านผู้ชมเดี๋ยวต้องต้องเอาใบหน้าแบบธรรมดาออกก่อนให้มันเป็นหน้าโล่งๆแบบนี้นะท่านผู้ชมเราก็ใส่ไป หนึ่ง สาม สี่ เก้า เจ็ด เก้า เจ็ด เก้า เจ็ด ศูนย์ หนึ่ง นี่เป็นหน้าตาสุดน่ารักต่อมาจะเป็นอันที่อยู่ส่วนหัวนะท่านผู้ชมนะ หนึ่ง หนึ่ง สาม ศูนย์ หนึ่ง แปด ห้า หนึ่ง ห้า สี่ เจ็ด นี่เป็นไงคุโรมิเปลี่ยนเป็นผิวขาวนี่เห็นไหม ต่อมาจะเป็นโบนะท่านผู้ชมอยู่ตรงคอ หนึ่ง สอง ห้า หก สี่ เก้า ห้า หก ห้า หนึ่ง หกนี่เป็นไงเอออันนี้จะเป็นอยู่ที่คอนะท่านผู้ชมผมไม่รู้ว่ามันคืออะไรเรียกชื่อไม่ถูก ห้า เจ็ด ศูนย์ ศูนย์ หก ศูนย์ สี่ แปด หนึ่ง สาม นี่นี่ที่มันจะเป็นตรงเนี้ยเห็นไหมเป็นจุดๆนี่เห็นไหมจุดๆนี่รอบอยู่ตรงคอเออใส่เสริมเข้าไปอันนี้ไม่รู้ว่าเหมือนหรือเปล่า <laughs> คุโรมิสุดน่ารักแต่ก็น่ารักอยู่นะท่านผู้ชมใช่ไหมเราคือคุโรมิสุดน่ารักสวัสดีหนูน้อยอ้าวเขาเปลี่ยนเป็นพ่อหนุ่มโม่งดำแล้ว หมวกโม่งสีดำใช่ปะในเกมใหญ่จริงเลยฉันชอบผู้ชายกล้ามใหญ่ <laughs> ใจเกเรไม่ใช่ละ โอ้ my god โอ้ my god ไอ้สวัสดีเบคอนทำไมเราเจอนายทุกเซิร์ฟเลยว่าเบคอนฮะสรุปใครคือเบคอนตัวจริงกันแน่ฮะนายนายหรือเปล่าคือเบคอนตัวปลอมหรือเปล่านายเป็นตัวปลอมใช่ไหมนายสารภาพมาดิ ใครมาเผาร้านอาหารของฉันนี่ฉันชอบมากินร้านนี้นะพวกแกบังอาจมาเผาร้านโอ้ไม่เดี๋ยวฉันดับไฟให้นะแม่ค้าไม่รู้แม่ค้าอยู่ไหนนะท่านผู้ชมปล่อยร้านทิ้งร้างไว้ แล้วใครไม่รู้มาจุดไฟโอ้โหพวกแกคนไม่ดี พวกคนไม่ดีชอบเผาร้านเออแต่ผมก็เคยเผาเหมือนกันแหละ เฮ้ยเดี๋ยวฉันเจอทีวีทำไมเขามีสามคนเลยเหรอ <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เขามีทีวีสามคนเลยแล้วท่านผู้ชมไม่ไททันทีวีสามคนเลยเหรอหรืออะไรวะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยแนวไหนวะเนี่ยเขามีลูกน้องด้วยอีกสองคน อ้าวเขาปีนบ้านไม่ได้แล้วเขาก็ตกบ้านอะไรวะ <laughs> โอ้ไม่นะ เจ้าแม่สาวน้อย มาท่านผู้ชมต่อมาคอมเมนต์นี้เขาบอกว่าพี่แต่งตัวที่พี่ชอบหน่อยครับโอเค ที่พี่ชอบงั้นเหรอเดี๋ยวผมจะเอาเป็นอะไรนะ titan projector man หรือเปล่า อย่างแรกเป็นเสื้อนะครับผมหนึ่งสี่สี่สามแปดห้าศูนย์สองสี่แปดห้า เออต่อมาจะเป็นกางเกงนะท่านผู้ชมสามหนึ่งหกเก้าห้าเก้าเก้าสี่แปดเจ็ดประมาณนี้อืมต่อมาจะเป็นส่วนหัวนะท่านผู้ชมหนึ่งสี่สามห้าห้าเก้าห้าห้าสองสามแปดทรงผมลกเอาทรงผมออกโอเคโอเคต่อมาจะเป็นไหล่นะท่านผู้ชมหนึ่งสี่สี่หนึ่งสี่หกสองสี่เจ็ดเจ็ดสี่นี่อยู่ไหล่เป็นโปรเจคเตอร์อยู่ไหล่ต่อมาจะเป็นอยู่หน้าอกนะท่านผู้ชมหนึ่งสี่สี่หนึ่งสี่เก้าหนึ่งสามสองห้าแปด นี่เห็นไหมอยู่หน้าอกของเราโอเต้เลยต่อมากดมาตรงที่ถาดสีแล้วเปลี่ยนเป็นสีขาวผิวขาว นี่ก็จะกลายเป็น projector man ที่ไปส่องความสว่างให้แก่บ้านคุณส่องความสว่างบ้านอะไรโปรเจคเตอร์มันเอาไปฉายจอให้ตายเลยพระเจ้า เราต้องเพิ่มความสว่างให้กับตัวเองเราเป็นโปรเจคเตอร์แต่เราจะถือกล้อง ว่าแต่กล้องฉันอยู่ไหนเอ่ยนี่ไงกล้องถ่ายทำวิดีโอของฉันส่องสว่างทั่วอาทิตย์ <laughs> ถึงฉันจะเป็นโปรเจคเตอร์แต่ฉันก็ต้องจะถือกล้องเหมือนเดิม ไอ้สวัสดีเบคอน เบคอนนายอยู่บ้านใช่ไหม เฮ้ยเขากำลังเล่นอะไรกันอยู่ท่านผู้ชมเราจะไปแอบปล้นตู้เซฟเขา ฮ่าฮ่าตู้เซฟ ฮ่าฮ่าเสร็จข้าซะโดยดีตู้เซฟตู้เซฟต้องเป็นของเรา ระเบิดไปซะ แล้วก็เอาเงินไปซะ <laughs> เฮ้ยเราไม่ได้ทำอะไรนะเธอ เราไม่เห็นมีพิรุธเลย เราไม่มีพิรุธนะเรา ทำตามหน้าที่เฉยการปล้นมันเป็นการที่เราจะได้เงินมาใช้ แต่ฉันจะไม่เอาเงินฉันจะเอาเงินคืนแก เฮ้ยเฮ้ยเขาเอาปืนมายิงผมนะผู้ชมโอ้ my god ฉันยอมแล้วไม่ไม่ฉันยอมแล้วแกอย่ามายิงฉันสิฉันยกมือยอมแล้วเนี่ยโปรเจคเตอร์ยอมแล้ว ตายเถอะพระเจ้า ฉันยอมจริงๆฉันยอมแล้วเนี่ยแกจับฉันได้เลย เอาแกจะมาส่งปืนให้ฉันทำไมเนี่ย แกมาส่งปืนให้โจรได้ไงเนี่ยนี่เดี๋ยวฉันยิงขึ้นฟ้าขู่แกเอาแกล้มลง <laughs> ฉันฉันยังไม่ยิงแกเลย อ่ะเอายาไปกินซะเผื่อหายดีให้ยาแกแล้วเนี่ยเอายาไปกินซะอ้าวเจ้าแม่สาวน้อยก็ช่วยแล้วเหลือท่านผู้ชม <laughs> เขาจะแบกไปโรงพยาบาลแล้วหรือเปล่าวะ <laughs> มาท่านผู้ชมก็จะประมาณนี้นะแต่งตัวตามคอมเมนต์ของ อี พี สามของเราก็จะประมาณนี้ถ้าใครชอบอะไรยังไงก็ลองมาแต่งดูก็ได้นะครับผมโอเคนะครับผมวันนี้ก็ขอจบคลิปนี้ถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยนะครับผม โอเคไปแล้วครับผมบ๊ายบาย